สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ วันนี้แม่นุ่นพามาชมบ้านสวยมากนะคะ กลางเมืองขอนแก่นเลยค่ะ ชื่อหมู่บ้านศุภาลัยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เพียงแค่1 นาทีแค่นั้นหลังนี้จ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคนใครที่มองหาบ้านใกล้โรงพยาบาลศูนย์นะคะ ใกล้มอราชมงคลนะคะ ที่นี่นะคะ ศุภาลัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ สะดวกแล้วก็คือแบบบ้านนะคะดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ตรงนี้นะคะจอดรถได้ถึง2คันเลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ 59.6 ตารางวาปลูกสนามหญ้าได้แบบนี้ด้วย บ้านหลังนี้นะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยค่ะทุกคนสุดยอดมากหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ โซฟาแบบนี้ก็ให้ค่ะ ตู้ built-in แบบนี้ให้ค่ะ ทีวีก็ให้อีกค่ะทุกคนทีวี2เครื่องนะคะ แล้วก็ตู้เย็นให้หมดเลย โต๊ะทานข้าวก็ให้อีกนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้หมดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เครื่องซักผ้าเอ่ยไมโครเวฟนะคะหม้อหุงข้าวให้หมดเลยค่ะทุกคนคุณแม่ใจดีมากๆนะคะ ดูค่ะทุกคนสภาพดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างจะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นห้องซักรีดก็ได้นะคะ หรือว่าห้องคนรับใช้ก็ได้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมด4ห้องนอน3ห้องน้ำเยอะมากพื้นที่ใช้สอยสุดยอดมากนะคะ ห้องน้ำมี3ห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะ ข้างบนนะคะนี่นะคะ มี chandelier แบบนี้สวยงามมาก ตามมาเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ไม่ให้อยู่อย่างเดียวนะคะ ก็คือพระนะคะ ทั้งหมดนะคะมีข้างบนมี3ห้องนอนนะคะ แล้วก็อีก2ห้องน้ำด้วยค่ะ ตามมานะคะ ทุกคน ห้องนอนแรกค่ะทุกคน ว้าวอันนี้ห้อง master นะคะ กว้างมากๆค่ะ นี่ให้หมดเลยนะคะ ทุกคนทั้งตู้ทั้งเตียง built-in แบบนี้ให้หมดเลยนะคะผ้าม่านนะคะเหล็กดัดนะคะ มุ้งลวดได้หมดเลยค่ะ ทุกคนให้ทุกอย่างนะคะที่เห็นในนี้เลย ห้องน้ำค่ะ สวยงามสะอาดมากนะคะ คุณแม่ดูแลดีมากๆค่ะ ห้องน้ำน่าใช้มากเลยนะคะ ห้องนอนห้องที่2ข้างบนจ้า ห้องนอนห้องที่3ข้างบนค่ะทุกคนแถมแอร์อีกทุกห้องด้วยนะคะ คุ้มสุดคุ้มนะคะหมู่บ้านศุภาลัยนะคะ ติดต่อ 4Sproperty นะ ใครที่มองหาบ้านนะคะ ในเมืองด้วยนะคะ ศุภาลัยเนี่ยอยู่เยื้องๆตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยนะคะ ถนนศรีจันทร์นะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ ทักมาได้นะคะ 4Sproperty หาบ้านหาที่ดินสวยๆนะคะ ในขอนแก่น ทักเราได้จ้า สวยงามแบบนี้นะคะ ศุภาลัยนะคะ หมู่บ้านดีมากๆ หมู่บ้านคุณภาพนะคะ ทุกคนระบบความปลอดภัยนี่สุดยอดนะคะ บ๊าย